สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาผัดเผ็ดปลาดุกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ ปลาดุกแม่ครัวก็ใส่เกลือล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะ เพื่อสิล้างเมือกปลาดุกเนาะค่ะ ค่ะ หั่นพริกเลยเนาะค่ะ ค่ะ ใบกะเพราแม่ครัวก็เด็ดล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะ ใบมะกรูดก็ฉีกไว้เนาะค่ะ ค่ะ หั่นกระชายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะค่ะ ส่วนประกอบแม่ครัวได้พิมพ์ไว้ให้ในคลิปเนาะค่ะ ค่ะ หั่นกระชายจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ โขลกพริกขี้หนูกระเทียมเนาะค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกได้เนาะค่ะ ค่ะ วิธีทำเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอน้ำมันเดือดจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปผัดเลยเนาะค่ะ ผัดให้กระเทียมเหลืองเลยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ปลาลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อสิเคี่ยวให้ปลาสุกเนาะค่ะ ค่ะ ใส่รสดีลงไปเนาะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเนาะค่ะ ค่ะ ผงชูรสประมาณช้อนชาเนาะค่ะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเนาะค่ะ ค่ะ กลับปลาจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนค่ะ นี่หม้อน้อยก็สิลดปริมาณเครื่องปรุงลงไปเนาะค่ะ ค่ะ ใส่เครื่องลงไปเลยเนาะค่ะ มะเขือพวงกระชายเนาะค่ะ พริกไทยอ่อนเนาะค่ะ ค่ะ ปล่อยไว้จักพักเนาะค่ะ รอให้ปลาสุกเนาะค่ะ อันนี้ก็ปลาสุกแล้วเนาะค่ะ ซิมรสจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ใส่พริกใบกะเพราลงไปเนาะค่ะ ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ผัดปลาดุกฮ้อนๆ เนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องและทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ